ใส่ฟักทองนะครับผมใส่ลงไป ก็เปิดฝาครับผม อืม ใส่ความหอมนะครับ โรยใบมะกรูดลงไปกับพริกรักนะครับเนี่ยใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานนะครับพร้อมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแกงฟักทอง วันนี้ก็จะมาแกงฟักทองสูตรสไตล์โอสายลุยอีกแล้วนะครับผมนี่ครับฟักทองหั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีใบมะกรูดซอยนะครับผมเพื่อความหอมนะครับ แล้วก็ พริกนะครับเอาเม็ดออกแล้วก็หั่นซอย นี่ครับจะได้ไม่เผ็ดแล้วก็ใส่หมูนะครับผมหมูผมลวกให้สุกแล้ว แล้วก็จะมีนี่ครับอืม ใบโหระพานะครับผม ขาดไม่ได้นะครับก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับเนี่ยพริกแกงเผ็ด แล้วก็ส่วนประกอบจะมีน้ำตาลนะครับผมผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ใส่พริกแกงเผ็ดนะครับแล้วก็ใส่หมูลงไปแล้วก็น้ำครับน้ำนิดหน่อย ใส่ลงไป ไฟแรงเลยครับ น้ำก็ชอบเยอะใส่เยอะครับชอบน้อยใส่น้อยนะครับผม แต่ผมก็จะชอบเยอะหน่อยอืม อืม ใส่แรง ตามด้วยฟักทองนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนครับให้ฟักทองสุกก่อน โอเคครับฟักทองเริ่มสุกก็เปิดฝาครับผม อืม เรียบร้อยครับ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะครับผม อืม ครับผงชูรสครับใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ รสดีใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไปชั่วอืม ตามด้วยน้ำปลานะครับอืม ใส่ลงไป อืม แล้วก็ อืม อืม แล้วก็ชิมรสชาตินะครับว่าเป็นยังไง อือหือสุดยอดครับ สุดยอดความอร่อยนะครับผมโอเค แล้วก็ใส่ความหอมนะครับ โรยใบมะกรูดลงไปกับพริกที่เราหั่นไว้นะครับ นี่ นี่ครับเป็นพริกกับใบมะกรูดที่เราหั่นไว้ อืม อืมเพิ่มความหอมนะครับ อืม อืม แล้วก็ตามด้วยใบนางรักนะครับเนี่ยใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ความหอมไปอีก อืม กลิ่นหอมขึ้นเลยครับ อืม อืม โอเค สุดยอดครับ กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยครับผม อืม นี่ครับ ฟักทองของเรา กลิ่นก็ หอมนะครับขึ้นมาเลยอืม โอเคครับผมอืม อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานนะครับผม นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับผม โอเคครับผมก็ อร่อยแซ่บๆนะครับมาทานด้วยกันนะครับผม แกงฟักทองใส่หมูนะครับผม หอมนะครับ ง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ารับชมด้วยนะครับกดกระดิ่งกดถูกใจกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ารับชมด้วยนะครับ ภาพชัดไม่ชัดก็ขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ